วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับหุ่นแม่หลังคลอด สอง เดือนนะคะ ตอนนี้แอคลอดน้องเปอินมาประมาณ สอง เดือนครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งมีโอกาสมาได้รีวิวเนาะว่าหุ่นเนี่ยเข้าที่แล้วนะ เห็นไหมเอ่ย หุ่นเข้าที่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแอนะคะ ตอนก่อนท้องเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตอนก่อนคลอดเนี่ยตอน เก้า เดือนนะคะ แอน้ำหนักขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ก็คือทั้งหมดขึ้นมาแค่ หก กิโลกรัมนะคะ พอคลอดน้องออกไปปุ๊บ คือน้ำหนักอะ่ะก็ไปอยู่ที่น้องประมาณเกือบสามโล รวมกับน้ำคงน้ำค่ำอะไรแล้วนะคะ พอคลอดออกไปก็คือเหมือนคนไม่ท้องอะแต่คือก็ยังมีหน้าท้องนะคะ ช่วงแรกแม่ทุกคนต้องมีหน้าท้องอยู่แล้ว เพราะว่าจากการที่มันเคยขยายใหญ่มาเนาะ มันจะให้มายุบแบบภายในวันสองวันคงไม่ได้นะคะ แอมีตัวช่วย สอง เดือนที่ผ่านมานะคะ แอทำยังไงให้หุ่นเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้แอน้ำหนักน้อยกว่าตอนก่อนท้องอีก ก่อนท้องแอ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ใช่ไหม ตอนนี้แอน้ำหนักประมาณ ห้าสิบ ค่ะ ด้วยความที่เลี้ยงน้องเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้นมน้อง ปั๊มนมด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยดีๆด้วยทำให้หุ่นแอกลับมาฟิตกลับมาเฟิร์ม อ่า ต้องเล่าก่อนว่ากระเป๋าเตรียมคลอดเนาะ ตอนที่เราไปคลอดเนี่ย แอก็คือพกไปทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องแล้วก็เกี่ยวกับตัวเรานะคะ ทั้งเครื่องปั๊มนมนะคะ ทั้งเสื้อผ้าเรา ทั้งผ้าอนามัยหลังคลอดอะไรที่แม่ๆเคย checklist เอาไว้เนาะ หนึ่งสิ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเข็มขัดรัดหน้าท้องเนาะ เออ แอก็เตรียมไป อ่า อันที่แอเตรียมไปนะคะก็คือของ Mama Beyond นะคะ ซึ่งถ้าใครเคยติดตามแอจะรู้ว่าแอเคยใช้เข็มขัดพยุงครรภ์ตั้งแต่ตอนท้องแล้วของ Mama Beyond นะคะ ซึ่งของ Mama Beyond เนี่ยก็มีตัวที่เป็นเข็มขัดที่เอาไว้กระชับหน้าท้องหลังคลอดเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็คือจะเคลมเรื่องการกระชับสัดส่วน กระชับมดลูก แล้วก็บรรเทาอาการแผลแผลผ่าคลอดด้วยนะคะ แอก็เคยทำคลิปไว้ตอนก่อนก่อนคลอดแล้วนะคะว่าควรจะมีเข็มขัดรัดหน้าท้องเอาไว้ เพราะว่าตอนที่เราผ่าตัดแอผ่าตัดคลอดนะคะ หลังผ่าตัดคลอดเนี่ยวันแรกที่เราต้องลุกเนี่ย ถ้าไม่มีเข็มขัดพยุงครรภ์ได้บอกเลยว่าเดินลำบากมาก ถ้ามีเข็มขัดพยุงครรภ์แล้วนะ บอกเลยว่าเดินสบายมากๆเลย อ่ะ แอจะเอาเข็มขัดรัดหน้าท้องแบบที่โรงพยาบาลให้ดูก่อนว่า โอเค แอเตรียมของ Mama Beyond ไปก็จริง แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ไอ้วันแรกที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย คือเราก็ไม่ได้เอาหยิบของ Mama Beyond ออกมา เพราะว่าตอนนั้นทั้งแบบเจ็บแผลทั้งลุกไม่ได้ ทั้งยังแบบมึนยา มึนอะไรด้วยนะคะ ก็หาให้พี่พยาบาลจัดการให้ ซึ่งที่พี่ๆพยาบาลเขาเตรียมมาก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นกันเยอะเนาะที่เป็นเข็มขัดรัดหน้าท้องแบบที่โรงพยาบาลใช้จะเป็นแควกๆแบบนี้นะ แกะให้ดู เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ แม่ๆที่ยังที่ท้องอยู่และยังไม่ยังไม่เคยผ่าท้อง คิดภาพตามนะ เวลาเราผ่าคลอดนะคะ เราจะผ่าแนว bikini line นี่เนาะ และเราจะเจ็บแผลมาก เวลาใส่เนาะ ถ้าเราเจ็บแผลอยู่อะแล้วเรามานั่งดึงอย่างเงี้ย แล้วแปะอะบอกเลยว่ากระเทือนแผลมากและเจ็บแผลมากๆนะคะ ตอนที่ใส่เนี่ย พี่พยาบาลเขาก็จะแปะไว้แบบนี้ก่อน แปะไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เราสวมจากข้างล่าง ก็คือสวมใส่ขา แล้วก็ดึงปื้ดขึ้นมา บอกเลยว่าโอ้โห แอร์เจ็บ คือมันมันคือพอเวลามันดึงปื้ดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องเหมือนแบบโดนแผลเราขึ้นมาด้วยถูกต้องไหมคะ เขาก็จะดึงปื้ดขึ้นมาแบบนี้เลย ซึ่งถามว่าแบบเนี้ยกระชับหน้าท้องไหม มันก็กระชับ มันก็ช่วยให้เดินได้ เพราะว่ามันรัดหน้าท้องเราอยู่ แต่เวลาตอนใส่อ่ะจะทรมานนิดนึงเนาะ โอเค ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแอร์ก็เลยใช้ของที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรเองได้ตอนนั้นนะคะ ก็คือพี่พยาบาลจัดอะไรมาให้ คือตอนนั้นก็คือแบบ เออ พี่ พี่ทำเลยเขา มา มาดูเข็มขัดของ Mama Beyond กันค่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สีดำแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่แอร์ชอบที่สุดเกี่ยวกับเข็มขัด รัดหน้าท้องหลังคลอดของ Mama Beyond นี่ก็คือ เขาจะมีเส้นดามอย่างเงี้ยที่หลังให้เรา เป็นแบบแข็งๆแบบเนี้ย ช่วยเรื่องปวดหลังได้ดีมากๆ แม่หลังคลอดจะต้องเผชิญนะคะ ก็คือการปวดหลังยิ่งแม่ผ่าคลอดด้วยเนาะ ก็จะปวดหลังจากทั้งการเราบล็อกหลังด้วย แล้วก็ปวดหลังจากการที่เราเคยท้อง มันเคยรับน้ำหนักที่ท้องมาเยอะๆ แล้ว แล้วกระดูก เราเนาะ มันก็เสื่อมไปนะคะ แล้วด้วยความที่เราต้องเลี้ยงลูกเองด้วย เราต้องอุ้มน้องด้วยนะคะ สิ่งนี้ช่วยให้แม่พยุงหลังได้ดีมากๆ ไม่ปวดหลังเลย คือแอร์ชอบอันเนี้ยที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีการใส่ก็จะง่าย ง่ายกว่าของที่โรงพยาบาล คือของที่โรงพยาบาลเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเห็นชัดๆเลย คือของที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นผ้าเฉยๆเนาะ ผ้ายืดๆแบบนี้เฉยๆเนาะ แต่ของ Mama Beyond นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือน คือมีตัว support หลังด้วย มีตัวรัดหน้าท้องช่วยกระชับสัดส่วนด้วย แล้วก็ช่วย อ่า support แผลเราด้วยนะคะ วิธีการใส่ง่ายมากๆเลย เราก็เอา ไอ้ที่แอร์บอกเมื่อกี้ ที่ไว้ดามหลังอะไว้ข้างหลังแบบนี้นะ แล้วเราก็ ติดมาให้เท่ากับ สัดส่วนเราเนาะ อ่ะ แล้วมันจะมีเส้นสองเส้นแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เห็นภาพไหม เราก็เอามากระชับสัดส่วนอีก อีกทีนึงให้แน่นอีกทีนึงนะคะ ก็คือปิดซ้าย ปิดขวาแบบนี้เนาะ เราก็จะแบบกระชับ ตรงแผลด้วยนะคะ แล้วก็ได้เรื่องแบบสัดส่วนด้วย กระชับสัดส่วนด้วยนะคะ แล้วก็พยุงแผลด้วย เรื่องมดลูกด้วยนะคะ แล้วก็ดามหลังด้วย ก็คือแบบไม่ปวดหลังด้วยนะ อันนี้คือแบบแอร์ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ยังไง ฝากแม่ๆไว้เนาะลองดูกันค่ะว่าแบบเนี้ยแอบอกเลยว่าใช้ง่าย เออมันจะมีเข็มขัดรัดหน้าท้องตอนหลังคลอดเนี่ยหลายแบบอ่ะแม่อยากรู้แม่ก็ลองใช้ดูแต่คือที่แอลองจากของที่โรงพยาบาลกับของ Mama Beyond เนี่ยบอกเลยว่าของ Mama Beyond ใส่สะดวกแล้วก็ใช้งานได้ได้จริงเนาะแล้วก็ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้แอขอจบคลิปเกี่ยวกับอ่ารีวิว รีวิวหุ่นแม่หลังคลอดก่อนเนาะอืมก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแอจะรีวิวอะไรมาดูกันเนาะอ่ะนี่ให้ดู อีกรอบหนึ่ง แล้วเนื้อผ้าของเข็มขัดนะคะ ก็ รู้สึกว่าแบบไม่ระคายผิวอะแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะไม่ร้อนไม่อับอืมเป็นแบบนี้นะคะโอเค สำหรับ คลิปวันนี้แอขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ Airy The mom ด้วยคลิปหน้าแอจะมีอะไรมาให้แม่ๆติดตามกันไว้นะหรือว่าใครอยากให้แอทำคลิปอะไรนะคะเม้นมาได้แล้วก็ใครอยากคุยกับแอนะคะทักแชท Facebook มาได้เลยนะคะใน เพจ Airy The mom ชื่อเดียวกันใน YouTube เลยค่ะยังไงวันนี้แอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ